ถามว่าทำไมถึงขับรถบรรทุกเหรอ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดจะขับเลยค่ะ แต่ที่บ้านด้วยการทำธุรกิจอยู่แล้วค่ะ เกี่ยวกับพวกรถบรรทุกอะค่ะ แล้วทีนี้ด้วยความที่แบบเราเป็นคนกล้า กล้าที่จะเรียนรู้อะค่ะ คือเราก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆ แล้วเราเกิดชอบ ชอบในสิ่งที่ทางบ้านทำพอดีอะ คือทำแล้วมันใช่อะพี่ สวัสดีค่ะ แนนนะคะ หรือน้องแนนดั้มซิ่งแม่กลองค่ะ ปัจจุบันขับรถคันนี้อยู่นะคะ เจ้ามะลิค่ะ รถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อ มันกะระยะยากอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยความที่เราขับรถ รถยนต์ปกติอย่างเงี้ยค่ะ คือระดับสายตา มันต้องใช้ตลอดอะไรเงี้ยค่ะ ต้องใช้ไหวพริบทุกอย่างเลย หนูว่ามันใหญ่พอขับไปปุ๊บเงี้ย คือหนูนั่งเกร็งมาก คือมองแต่ข้างหน้าแล้วข้างๆแบบว่าไม่กล้าหันไปหันไปดูกระจกอะไรเงี้ยค่ะ กลัวข้างหน้าจะชนหรือจะอะไรอย่างเงี้ย แต่ด้วยประสบการณ์นะคะขับไปเรื่อยๆอ่ะ เราก็จะเรียนรู้ด้วยตัวเองค่ะ ก่อนออกรถนะคะ โดยปกติแล้วอ่ะ หนูก็จะเดินรอบรถก่อน เช็คเบรก เช็คยาง โอเคไหม ก่อนที่เราจะออกรถเพื่อไม่ให้มันไปเกิดอะไรข้างหน้าอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเรื่องเบรกสำคัญที่สุด ผ้าเบรกที่หนูใช้และไว้วางใจนะคะ นี่เลยค่ะ เบนดิตนะคะ ผ้าเบรกตัวนี้นะคะ เอาจริงๆตอนแรกอะหนูขึ้นมาขับรถอะหนูไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่ารถที่หนูใช้อยู่มันเป็นผ้าเบรกอะไร แล้วคือตอนหลังอะด้วยความที่เบรกมันห่างแล้ว แล้วเราก็เลยมาเช็ครถอะค่ะ ก็เลยรู้ว่า อ๋อ ไอ้เบรกตัวเนี้ย คือช่างเขาถามหนูว่าอาจจะใช้ผ้าเบรกที่เขาซื้อให้ไหม หรือว่ามาจากเราเราจะสั่งมาอะไรอย่างนี้ แล้วหนูก็เลยบอกว่าอันเก่าอ่ะมันของอะไรพี่ เขาก็เลยบอกว่าอ๋อเบนดิต หนูก็เลยเออซื้อเบนดิตมาใช้ต่อก็เลยมาให้พวกพี่มาแนะนำเนี่ยค่ะ
เบนดิกโปรทานผ้าเบรกสำหรับรถบรรทุก รถพ่วง รถบัส สามารถใช้งานได้ทั้งรถบรรทุกเบา บรรทุกหนัก รถเทรลเลอร์ต่อพ่วงขนาดใหญ่ ถึงรถที่ใช้งานในเชิงพาณิชย์ทุกๆประเภท สิ่งแรกเลยที่เบนดิกคำนึงถึงก็คือความปลอดภัยของผู้ขับขี่ เบนดิกโปรทานจึงออกแบบมาเป็นพิเศษ ให้มีความโดดเด่นในเรื่องประสิทธิภาพของการเบรก มีอัตราการสึกหรอที่น้อยกว่า และสามารถยืดอายุการใช้งานได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดต้นทุนในการบำรุงรักษา จากปกติคุณเปลี่ยนผ้าเบรก สองถึงสาม ครั้งต่อปี แต่พอคุณเปลี่ยนมาเป็นผ้าเบรคเบ็นดิก คุณจะเปลี่ยนแค่ปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น
หนูอะเคยขับไปแปดริ้วอะพี่ฉะเชิงเทราอะค่ะ แล้วทีเนี้ยด้วยความที่แถวนั้นมันเป็นเขาเงี้ย ขึ้นไปตักหินอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อจะเอาไปที่หน้างานอะมันใช้เบรกเยอะมากพี่ เบรกสำคัญที่สุดเลย เพราะว่าเวลาเราลงเขาอะเราต้องลาเบรกแล้วก็ใช้เบรกอะไรเงี้ยค่ะ ฝากความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยนะคะ เวลาทุกคนนะคะ เวลาเจอรถบรรทุกนะคะ เว้นระยะห่างให้เขาใช้เบรกหน่อยนะคะ จะได้ไม่เกิดอันตรายนะคะ ส่วนพี่ๆรถบรรทุกนะคะ แนนอยากแนะนำเบรกตัวนี้นะคะ ตัวที่แนนใช้อยู่นะคะ เบนดิตนะคะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ แล้วก็ฝากผลงานแนนด้วยนะคะ ที่ช่องทางตามนี้เลยนะคะ ระวังเพจปลอมด้วยนะคะ ทุกคนเพจปลอมเยอะมากสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ